นึกว่าจะไม่ได้เห็น โอ้ในที่สุดก็สมหวังครับ ทะเลหมอกสวยมากๆ ทะเลหมอกที่แสนสวย สวยมากๆครับ สวยมากๆ โอ้โห ที่นี่คือบรรยากาศของ ดัชวิลเลจนะครับ ดัชวิลเลจ เอกลักษณ์ของเขานะครับ ทุกสาขาจะมียักษ์เขียวนะครับ ยักษ์เขียว มีเทเลสทอดออกมานะครับ สำหรับให้ผู้ที่เข้ามาพักอาศัยได้ถ่ายรูปกันนะครับ สวยมากครับ เป็นภาพที่สวยจริงๆเรารอดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า สวยมากจนต้องเก็บลง YouTube เดี๋ยวผมจะต้องขออนุญาตจบการไลฟ์สดเพียงไว้เพียงสั้นๆนะครับ เพราะว่าจะถ่ายเป็นวิดีโอแล้วก็นำลง YouTube ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวใครอยากติดตามนะครับ เอาไว้ตอนที่ผมอัดลง YouTube แล้วจะแชร์ลงมาหน้าเพจนะครับ สวัสดีครับ